สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Dowtown Family ค่ะ
ดาวทาวแฟมิลี่
ทำไมต้อง Family เนตั้น ตอบ
เออ
ก็
มาสิ
ทำไม
ก็เราเป็น family เดียวกันนะ
แค่เนี้ย เฮ้ยมากกว่านี้ดิมันต้องมีอะไรที่มันแบบเออผูกพันกันหน่อย
เออ
มันก็ นี่วันนี้ผมก็อยู่กับอาผมสองคนนะครับ
เออ
อาสองเออใช่ จริง ๆ แล้ว
ทุกคนต้องรู้
มีศักดิ์เป็นอาเนี่ยไม่ค่อยเท่าไหร่นะคะ แต่คนนี้มีศักดิ์เป็นอาเนตันด้วยรู้สึกยังไงบ้าง
ว่าก็อาเหมือนกัน รู้สึกว่าเป็นอาแล้วจะรู้สึกเออมีอายุขึ้นนิดนึงเพราะ
นิด
อืม
ปกติก็จะเป็นนิดนึงนิดนึงเพราะว่าเอ้ยเราวัยเดียวกัน
นึง เออ
เออ
ตอนนี้คือ generation เดียวกันและนี่คือ
ใช่
generation เดียวกัน
คือ คือนี่คืออาอานี่คือลูกของพี่ชาย นี่นี่คือลูกของ
พี่ชายของ
พี่ชายพ่อนี่คือลูกของนี่ก็โอ๊ยตายแล้ววุ่นวายไปหมด
คุณพ่อ แต่ว่าเราเป็นญาติกันจริงๆนะคะเรามาลงจริงๆ
ที่มันแปลกคืออะไรรู้ป่ะสองคนนี้เกิดวันศุกร์สองคนนี้เกิดวันพุธ
ใช่
นะ สงสัยพ่อแม่เราจะนัดกันหรือเปล่า ใช่ไหม
<laughs> ทำให้ลูกออกมาเข้ากันได้
อ่ะเดี๋ยวเรามาแนะนำตัวทีละคนเลยดีกว่านะคะ เผื่อว่าคุณผู้ชมเนี่ยอาจจะยังไม่รู้จักใครเป็นพิเศษ คนแรกเลย
อืม
เอาตามอายุเนาะ
ได้น้อยหรือเยอะคะ
เยอะสุดนี่เลย
เลีย
เด็กหญิงลลียาเองตระกูลอายุ
เยอะสุด
เยอะสุด
ห้าขวบ and a half ใช่ไหม
ห้าขวบนะฮะ
แล้วทำไมต้องเอามือใส่ในปากล่ะลูกฮะอืม
ไอติมก็มี
ใช่และลียาเนี่ยกำลังเรียนอยู่ชั้นป หนึ่ง
ปหนึ่งแล้วเรียนที่ไหนคะ
year one ใช่เรียนอยู่ที่โรงเรียน อี แอล ซี นะคะ มาคนที่สอง แนะนำตัวเองเลย
อ๋อไม่พูดให้เหรอ
ไม่พูดให้ โตแล้วพูดเอง
ก็ ผมชื่อเนตั้นแดงอรุณ รามณรงค์ครับ
กี่ขวบ
กี่ขวบสิบเจ็ดขวบครับ
สิบยังเรียกเป็นขวบได้อยู่เห
สิบเฮ้ย
สิบเจ็ดขวบ
รอ
สิบแปดแล้วไม่ใช่หรอ
อีกสี่วัน
อ่ะตอนนี้ทำอะไรอยู่บ้างเนตั้น
ก็ช่วงนี้ก็เรียนเรียนหนังสือ
เรียนที่
เรียนที่ เอ แบค บางนาครับเรียนปีหนึ่ง
ปี ปีหนึ่งเป็นเฟรชชี่
เฟชชี่
เรียนคณะ
คณะสถาปัตย์ครับ
สาขา
สาขา ออกแบบผลิตภัณฑ์ครับ
Product Design
Product Design
แล้วแล้วผลงานผลงานนี่ต้องขายหลานหน่อยมีผลงานอะไร
ก็มีหนังของเฉลิมพระเกียรติครับ เพิ่งเข้าโรงไปไม่กี่วันนี้
ไทยนิยมใช่ไหมไทยนิยม
ไทยนิยม
ฝ่าโลกทางชีวิตต้องคิดเฝ้ายอมใจ โลกมืดมนเพียงใดหัวใจอย่าครามเกรง ตั้งในชินเอาไว้ยอมใจด้วยเพลง ยายนึกกลัวว่าเกรงยิ้มสู้
What song?
เพราะไหมล่ะ
เพราะมาก ใครแต่งเหรอ
ในหลวงท่านแต่งพระราชทานให้คนตาบอด
ในหลวงท่านเก่งมากนะ
ใช่ ในหลวงท่านเก่งมากจริงๆ
อ่ะมาที่ชาช่า
ได
ซึ่ง้ทุกๆคนหลายๆคนอาจจะคิดว่าแบบเป็นหลานจริงๆมีหลานมีหลานคนเดียวคือคนนี้แต่คนนี้เป็นน้อง
ไม่ใช่ ใช่
อืม
เป็นน้องเป็นลูกพี่ลูกน้องกัน
ใช่ค่ะชาทำอะไรอยู่บ้างตอนนี้
ได้ค่ะตอนนี้นะคะก็กำลังเรียนเรียนโทอยู่ที่จุฬาค่ะ Com Arts Inter
แล้วตอนนี้ทำอะไรอีก
ตอนนี้นะคะทำธุรกิจ
นี่นี่ที่เราใส่กันอะที่เราใส่กันอะอะไรเนี่ย
ถูกต้องอันนี้คือแบรนด์ที่
เลียโชว์หน่อยเลียโชว์หน่อยลูกเนี่ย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 ใส่เสื้อเหมือนกันหมดเลย
ต้องบอกว่าตอนนี้เป็นแบรนด์ที่กำลังมีเป็นความนิยมที่สูงที่สุดในโลกนะคะ
ใน
ไม่
ใน
โลก
ขนาดนั้นไม่ขนาดนั้นไม่ขนาดนั้นก็คือเป็นแบรนด์ของชาก็ชอบหนวดก็เลยออกแบบมาเป็นหนวดมี
โลก
ชื่อชื่อว่าอะไรแบรนด์ชื่อว่า
ชื่อว่า Sugar Mustache หรือว่าน้ำตาลหนวดมีเคส อันนี้มีเสื้อตรงนั้นก็คือจะ match กันอะไรเงี้ยคือส่วนมากจะเป็นเคสโทรศัพท์เป็นเสื้อ T-shirt เสื้อเชิ้ตอะไรอย่างงี้ก็มีเหมือนกันก็คือแปลออกแบบเองใช่แล้ว
อือฮึ ค่ะ โอเค
Sugar Mustache นะคะก็ตอนนี้มีที่เอเชียทีคโกดังเจ็ดแล้วก็สยามสแควร์วันชั้นใต้ดิน
มีเด็กจะกระซิบ อะไรคะลูก อันนี้ไม่มีที่แขวนเราจะทำยังไงกันดี
อันนี้คือดึงที่แขวนออก
อ๋อนี่ไงมันหลุดมันหลุดอยู่ที่พื้นเดี๋ยวก่อนนะ
แล้วตอนนี้ทุกคนอัปเดตหมดละตาพี่ธัญญา คนสุดท้าย
คนที่เด็กที่สุดนะคะ
ใช่นอกจากตอนนี้ปีนผ้าตีลังกาแล้วทำอะไรอีก
คือต้องบอกว่าปีนผ้าตีลังกาเนี่ยเป็นกิจกรรมที่แบบหลักที่สุดเลยตอนนี้เพราะว่า
มันถือว่าเป็นกีฬาไหมพี่ธัญญา
มันก็ถือว่าเป็นกีฬาด้วยเป็นการออกกำลังกายเป็นโชว์ด้วยทุกอย่างอ่ะ
อืม แล้วยังไงแล้วไงต่อ
นอกจากนั้นนะคะก็ก็ทำพิธีกรมีละคร แล้วก็เป็นคุณแม่ลูกหนึ่งคนนี้ต้องหอมกันรักกันก่อน
ใน ลูกหนึ่งทำอะไรอยู่ ลูกหนึ่งไม่ทำอะไร
ลูกหนึ่งกำลังม้วนตูบอายอยู่และนั่นก็คือ Family ของเรานะคะก็คือแต่ละคนทำอะไรยังไงบ้างก็รู้กันไปแล้วรายการที่เราถ่ายด้วยชื่ออะไรนะ
ใช่
Downtown Family
โอ้เก่งมากอ่ะก็ได้รู้กันไปแล้วนะคะว่าเราทั้งสี่คนนี้มาจากครอบครัวเดียวกัน
เออ
เกี่ยวดองกันยังไง แต่ละคนอาจจะมีหน้าที่ของแต่ละคนไปเรียนหนังสือบ้างทำงานบ้างอะไรบ้างแต่วันหยุดเราก็จะมาทำกิจกรรมด้วยกันเพื่อส่งเสริมสถาบันครอบครัวเพื่อวันหยุดแบบนี้นะเราจะได้มีกิจกรรมมาฝากคุณผู้ชมเราจะได้มาทำกิจกรรมร่วมกันแบบนี้
อืม อื ม ใช่แล้วค่ะก็ทุกวันหยุดนักขัตฤกษ์นะคะช่องททบห้านะคะสามโมงถึงสามโมงยี่สิบห้านาทีห้ามพลาดเลย
เนื่องในโอกาสปีใหม่นะคะวันนี้เนี่ยในฐานะพี่สาว
อื
ก็มีของมาให้น้องๆนะคะ
ม สวยมาก
ใครเอาอันอันนี้เนี่ยจากร้าน Wish Me Luck นะคะถ้าใครสนใจอยากที่จะได้เป็นแบบสร้อยข้อมือหินนะคะที่กำลังฮิตมากตอนนี้ก็ติดต่อตามที่อยู่ข้างล่างนี้เลยอ่ะ อันนี้ให้ชาช่าดีกว่าเพื่อ การเงินเงินทองไหลมาเทมาส่วน
อ่ะใส่ให้ด้วยจะได้มีเงินทองไหลมาเออ
ส่วนเนตั้นเรื่องสมาธิกำลังเรียนหนังสือ
โอเค
เอาไปเลยเอาไปเลย
ครับ
นั่นนั่นเด็กคนนั้นเด็กคนนั้น
อืม
มานี่เร็ว
<laughs> นี่คือตัวอย่างของการไม่มีสมาธิเลยจะต้องใส่ห้อยข้อมือเพื่อ
มานี่เร็ว
เนี่ยเอาไปใส่เอาไปใส่เลย
ช่วย
เอาไปใส่เลย
มันก็เห็นลูกตัวเองเดินอยู่ตรงนั้นจะจะมีสมาธิไหวไหมอ่ะ เราก็รู้จักพิธีกรของเรากันไปแล้วนะคะทีนี้เนี่ยเรามาทำความรู้จักรายการดาวทาวดีกว่าชารู้เปล่าว่าดาวทาวมีมากี่ปีละ
เพิ่งรู้ตะกี้เพราะว่าแอบหามาว่ามีอายุมาจะสิบขวบแล้ว
<laughs> กี่ปี สิบขวบแล้วด้วย
ใช่ป่ะ
สิบปี
เหอะ
สิบแล้ว
ไม่เพราะว่าเทปแรกนั่นน่ะนะตอนที่ถ่ายเนี่ยเนตั้นเพิ่งจะแปดขวบจำได้ไหมตอนนั้นเป็นดาวทาวแล้วก็พิตต้าก็มาทำเทปแรกด้วยนะคะ
โอ้จำไม่ได้แล้ว
อืม
ก็ตอนนั้นเนตั้นแปดขวบแล้วก็ไปที่พัทยาไปเรือดำน้ำพอโตมาอีกหน่อยเมื่อหลายปีที่แล้วไปที่หลีเป๊ะ
อืม
เกาะหลี
หลีเป๊ะ
อัน
เป๊ะ
มาด้วย
นี้อันนี้จำได้จำได้
เป็นยังไงบ้างแล้วจำได้ไหมว่าตอนนั้นอายุเท่าไหร่
สิบสี่ป่ะ
สิบสี่เหรอ
สิบสี่มั้ง
สี่ปีที่แล้ว
และและและความประทับใจตอนที่ได้ไปเกาะหลีเป๊ะเป็นยังไงเห็นว่าต้องนั่งเรือเพราะว่าเทปนั้นคุณอาไม่ว่างคุณอาไม่ได้ไปใช่
เออสี่ปีที่แล้ว
เอาแล้วไปกับใครอ่ะ
ไหม
ไปกับพี่ต้า
สองคน
แล้วความประทับใจที่ไปหลีเป๊ะตอนนั้นเป็นไง
ประทับใจได้ทำโรตีครับ
ทำโรตีจริงเหรอได้ทำเหรอ
ใช่
จำไม่ได้อ่ะ
อ๋อหลีเป๊ะมันจะมีเป็น walking street ใช่ไหมแล้วมันก็จะมีขายโรตีเราเราไปทำเลยเหรอ
แล้ว
มีทำแบบมีทำโรตีทำชาชัก
แล้วทะเลสวยไหม
ทะเลก็สวยสวยมาก
น้ำใส
น้ำใสเลยเห็นปะการังหมดเลย
อืมแล้วแล้วพวกขยงขยะเขาเก็บเรียบร้อย
ไม่ไม่เราพวกเราเก็บเรียบร้อย
ได้ไปเก็บได้ไปมีส่วนยังไงบ้าง
ใช่ ก็ลงไปว่ายน้ำแล้วก็เก็บเก็บขยะ
เก็บขยะก็เป็นกิจกรรมเพื่อสังคมเพราะว่ามีอยู่ช่วงหนึ่งที่เราก็จะมีกิจกรรมเพื่อสังคมด้วยที่เราจะไปในสถานที่ต่างๆว่าสถานที่นั้นเขาต้องการความช่วยเหลืออะไรบ้างหรือที่ต่างๆเนี่ยเขาจะมีกิจกรรมอะไรอย่างเงี้ยก็ไปเก็บขยะในทะเลก็ช่วยกันนะคะ
คือหลีเป๊ะเนี่ยคือเวลาเรานั่งเรือไป snorkeling หรืออะไรเงี้ยมันจะมีเกาะหินงามให้เราแวะเพื่อไปเรียงหินเพราะว่ามีความเชื่อว่าสมมุติว่าถ้าเรียงได้สิบสามก้อนขึ้นมาอย่างเงี้ยแล้วแบบเรา
คือไม่หล่นเลย
ใช่ค่ะคือเหมือนอ๋อทับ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 เงี้ยสิบสามก้อนแล้วก็อธิษฐานแล้วความความที่อธิษฐานเนี้ยจะเป็นจริง
พูดถึงดาวทาวอันนั้นก็เป็นดาวทาวธรรมดาที่ตอนนั้นเนี่ยก็เป็นพิธีกรพี่พิต้านะ
อืม
หลังจากนั้นมาก็เป็นดาวทาว plus one ตอนนั้นนะก็มีเนตั้นได้ไปด้วยเป็นยังไงบ้าง
โอ้ตอนแรกๆก็ไม่ได้คิดว่าจะหนาวขนาดนั้น
อืม
เดินไปใส่เสื้อเสื้อเสื้อธรรมดาเลยเนี่ยแขนสั่นขาสั่น
แล้วโอโตรุว่าจะมีเทศกาลเทียนด้วยเป็นยังไงบ้าง
อืมใช่คือมันจะเป็นคล้ายๆแบบคลองอยู่ตรงกลางแล้วก็ตรงริมคลองอาจจะมีฟุตบาทแล้วก็มีกำแพงกั้นเอาไว้
อืม
อืม
แล้วคนจะเอาเทียนไปปักไว้ในแก้วอะแล้วก็เหมือนอธิษฐานอะไรสักอย่างใช่
อธิษฐานแล้วยูได้อธิษฐานไหม
ก็อธิษฐานเหมือนกัน
อยู่อธิษฐานทุกที่เลยนะหลีเป๊ะอยู่ก็อธิษฐาน
แล้วได้ไหม ที่ไปญี่ปุ่นเนี่ยเขาขออะไรรู้ไหมขอให้อุ่น
<laughs> แล้วอุ่นไหม
ก็ไม่อุ่นนะ อุ่นอุ่นอุ่นแค่เนี้ยอุ่นแค่เนี้ย
<laughs> สรุปไม่อุ่น
อุ่นแค่ตรงมือที่อยู่ตรงเทียน
เออ
ไม่แต่บอกคุณผู้ชมหน่อยดีกว่าเทศกาลเทียน
เทศกาลเทียนชื่อว่าโอโทรุนะคะ Snow Light Pass Festival สองพันสิบห้า ก็จะมีเหมือนกันก็คือวันที่ หก ถึงวันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์นะคะ
เขาบอกว่าในเมืองเนี่ยจะสวยมากเลยคือมีหิมะด้วยใช่ไหมคะแล้วก็มีแสงระระยิบระยับสำหรับใครที่อยากไปดูเทศกาลเทียนนะคะก็ไปได้ได้เดือนกุมภาพันธ์แต่ว่าจะต้องเตรียมความอุ่นไว้ให้พร้อมเพราะว่าจะหนาวมาก
อืม
ก็สำหรับคนที่ชอบเล่นสกีสโนว์บอร์ดหรืออะไรอย่างนี้ครับผมแนะนำให้ไปเล่นที่นิเซโกะ
อืม เพราะว่า
ที่เนี่ยมีหิมะที่แบบเรียกว่าอะไรอ่ะมัน
มัน
นุ่มมากๆนุ่มมันเหมือนแป้งอ่ะ
มันเหมือนปุยนุ่นน่ะ เออ
เหมือนแป้งเด็กแค
อืม
ร์อย่างเงี้ยเลย powder
powder snow อะไรอย่างงี้
ใช่ powder snow เหมือนแบบพอเราจะกระโดดทับไปมันจะแบบมันจะนุ่มอ่ะ
มันมันจะยุบเลยอ่ะ
หรอ
อืม
คือไม่ใช่หิมะแข็งๆที่ตกลงมาแล้วก็แบบ
ไม่ใช่
ใช่
กองๆอยู่ สมมุติลียาไปเล่นไม่เป็นเงี้ยก็มีโค้ชสามารถสอนด้วยใช่ไหมคะ
มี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 
มีมี
เออแสดงว่าน่า
มีเพราะว่าของเนตั้นก็มีคนสอนด้วยใช่ไหมมีครู
ใช่เขาสอนประมาณสองชั่วโมงแค่นี้แล้วก็
หลังจากนั้นก็เล่นเอง
แล้วก็ปล่อยเล่นอืม
ก็เล่นเองเลย ใช่
อือฮึ แล้วพูดถึงเนตั้นกันไปแล้วนะคะ ที่มาร่วมทริปกับดาวทาวน์ที่ไปหลีเป๊ะไปพัทยาไปญี่ปุ่นนะคะสำหรับชาช่าเนี่ยก็มาร่วมครั้งแรก ร่วมรายการดาวทาวน์ครั้งแรกก็โดนเลยรับน้องเลยยังไงเล่าซิ
ถูกต้องคือไปหัวหิน
ถูก
แต่ที่โดนเนี่ยไม่ใช่หัวหินโดนเด็กเหมือนมีเด็กประมาณสามสิบคนนะเอาจริงคือจริงๆอ่ะมีแค่มีกี่คนมีลียามีน้องเทม
มีเลีย น้องเทม
มีน้อง
นานา มีเอวี่
น่า ใช่มีสี่คนแต่พลังเด็กนี่คือสามสิบคนจริงอยู่ไหนก็ไม่รู้เต็มไปหมดเลยกว่าจะได้ถ่ายคือยากมากแต่ว่ามันคือสีสันนะพอไปสองคนก็จะแบบเออทุกอย่างก็จะเป็นไปด้วยเออเร็วๆสะดวกสบายพอมีเด็กขึ้นมาเท่านั้นแหละสีสันเนี่ยมาเพียบเราได้ไปทำกิจกรรมกันก็คือเอ่อไปเล่นสวนน้ำนะชอบสวนน้ำแล้วก็ไปสวนสัตว์คือมันจะมีทั้งม้าทั้งกระต่ายทั้งแกะอะไรอย่างนี้ซึ่งเด็กของเรานะคะก็ทำกรงกระต่ายเจ๊ง
ใช่ อืม อืม ไม่ใช่กระต่ายกรงไก่ไก่ก็เกือบตาย
เออใช่ไปพังกรง
คือ ไปจับกรงแล้วกรงปึ้มลงไปอย่างเงี้ยสรุปไก่มันวิ่งไปอยู่อีกฝั่งหนึ่ง
แต่คือน้องนี่เข้าไปอยู่ในกรงไก่แล้วนะตอนนั้นนะ
และนี่แหละคือเหตุผลนะคะที่พาชาช่าแล้วก็เนธันเนี่ยมาร่วมรายการ Dowtown Family เพราะว่าจะมาดูแลลียาแล้วก็เพื่อนลียา
คือจริงๆไม่มีความรักเกี่ยวข้องมีแต่ให้มันเป็นพี่เลี้ยงอย่างนี้เก่งกับเด็กหรือเปล่า
เก่งหรือเปล่า นี่ตอนอยู่เด็กๆไอก็เลี้ยงอยู่มานะจะมาปฏิเสธไม่เลี้ยงน้องไม่ได้นะ
นี่ นี่ยูก็ต้องไปเลี้ยงลูกเขาเห็นไหมถึงเวลาแล้ว
ก็ต้องโอเคไปโดยปริยายส่วนชาช่าเนี่ยทำได้อยู่แล้วแหละ
ทำได้
อย่างลียาเนี่ยจะเป็นเด็กที่ชอบชอบพาเพื่อนไปไหนมาไหนด้วยนะคะไปเที่ยวนู่นเที่ยวนี่ก็จะชอบมีเพื่อนเพราะว่านางสนุกไงใช่
อืม ที่เป็นสาวสังคม
ใช่อย่างทริปดาวทาวน์ที่ไปซาฟารีนางก็มีเพื่อนไปด้วยค่ะ และลียาเนี่ยก็มาไปเที่ยวกับทริปดาวทาวน์เนี่ยตั้งแต่ยังเล็กเลยตั้งแต่ยังพูดไม่ชัดฟังไม่รู้เรื่องเลย
เอ๊ะ เหมือนผมเลย
เออเหมือนกันเลยเหมือนกันเลยเดี๋ยวมาดูกันซิว่า
ตั้งแต่พูดไม่ชัดทั้งคู่นะอันนี้ชัดยัง
ยังไม่ชัด
ลียาชัดยัง
อันนี้อันนี้สิบแปดก็ยังไม่ชัดเลย
ลียาชัดยังก็ยัง
ชัดแล้วนะ
ไปเอาอันนี้ให้หน่อยอันเนี้ยไปเอาที่ตักทรายมาให้หน่อย ที่ตักทราย
เลียเก็บไปทำอะไรอ่ะ
เก็บเก็บ เก็บเอาให้เบบี้นานาเบบี้แทบ
หรอเอาไปฝากหรอเก็บใบไม้ไปฝากเพื่อนน่ารักเนาะแล้วเพื่อนจะเอาไปทำอะไรอะคะ
ไปไป เอาเอาไปตีลูกบอล
เอาไปเลยนะคะ
เอาไปตีลูกบอล
เอาไปตีลูกบอล
พี่ธัญญาเวลาแบบเป็นดาราอะไรเงี้ยเขาจะมีช่างประจำตัวหรือไม่ก็เอ้ยไม่ให้ช่างแต่งแต่งเองเลียนี่เป็นขั้นนั้นเลยเหรอแต่งหน้าเองออกรายการอย่างนี้เหรอ
อืม ใช่เธอแต่งหน้าออกรายการเองก็พี่ตาพี่พิตาเนี่ยเขาแต่งหน้าใช่ไหมเดียก็เห็นก็อยากจะไปแต่งด้วยก็ไปไปหยิบเครื่องสำอางที่พี่ตาก็ให้แต่งสรุปออกมาเนี่ยโอ้โหหน้าดำเป็นปื้ดเลยอะ
อืม คือยังไงคือเขาเอาทุกอย่างมาแต่งแต่งแต่งอย่างนี้ใช่ไหม
แต่งแล้วนางก็ทาแบบละเลงสะเละเลยอะ
แล้วตอนนี้ skill ดีขึ้นไหมคะ
ก็ดีขึ้นนะ
แล้วสรุปเลียเนี่ยอายุน้อยสุดแต่เที่ยวเยอะสุด
อืม
อืม
อืมแล้วเที่ยวเที่ยวไหนบ้างอ่ะ
เที่ยวที่ไหนบ้างเหรอโห
ทุกที่
จำไม่ได้อ่ะเอาอย่างนี้ไปดูภาพกันเองเลยดีกว่าค่ะ โอ้โหวันนี้ก็เต็มที่เลยนะคะกับการเที่ยวของดาวทาวน์ที่ผ่านมาเป็นสิบปี
อืม ใช่ต้องพาพวกเราไปบ้างนะพี่ธัญญาถึงเวลาของพวกเราแล้วล่ะ
นะ อ่ะปีนี้รับรองว่าจะพาไปเที่ยวอย่างจุใจเลยนะคะแต่ว่าวันนี้หมดเวลาของรายการ Dowtown Family แล้วค่ะ
ใช่แล้วค่ะก็พบกับพวกเราได้ใหม่นะคะทุกวันหยุดนักขัตฤกษ์นะคะบ่ายสามโมงทางช่อง
ช่องห้า
ถูกต้อง
วันนี้เราก็ลากันไปก่อนนะคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ เดี๋ยวนั่งก่อนจะจบแล้วลูก
เข้าแคบนะ
เอามา
ยาวอะไร โอเคใส่ด้วยใช่ไหมโอเคไป